ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวโฮมสเตย์บาวกิเหมือนเดิม พอระยะย่างขึ้นไปรถไหวอยู่บ่
ไหวอยู่
หรือบ่ไหวกับป้าว่าหันอะไรยายยายจะถือเอา
ไหวอยู่ดอก
ยายถ่ายคลิปก่อน
เออ ไปแล้วบ่
ทักโทรศัพท์อยู่ค่ะ
โทรไปหา สงสัยอยู่ไปหาทางเอ็กไก่แล้วบ่
อืมแล้วแต่ลาวดอก จ้า ยายเอาหน่อไม้ไหม
ไหน
เนี่ย
แล้วแต่แล้ว เอาไปไว้แกงอยู่บ้านเนี่ย มันมีมือเพื่อนอยู่บ่
มันกำลังออกเด้
เออเสียมเอาบ่เสียมน่ะ
นี่
เสียมอยู่ข้างกันดิ
หน่อไม้น้อยๆนี่
เอาไปทำกินเนี่ย
หน่อไม้ เราก็เดินไปเลาะเลาะบ่ ป่าอีหยังเนาะ
ขาดแต่ทางนั้นน่ะสงสัยเขาพี่น้องคนมาเอาแล้วมาพูด
เกี้ยงตับบ่
เห็นเห็นเห็นก็เอาเด้อประกาศซอยเด้อ
อันนั้นอันบอนนะ บอนสี เดี๋ยวมาเรามาดู ตรงนี้ค่ะ ผัก เสียงคนอยู่ฝั่งโน้นนะ บ้านกกอกก็มีดี มีทิวทัศน์ มีวิว มีอะไรสวยๆ งามๆ มีหนองน้ำอยู่ใกล้บ้านเรา เออ นี่ธรรมชาติค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ยายชอบเด้ ยาย ยายชอบแบบธรรมชาติค่ะ ยายไม่ชอบที่อันเนี้ย มันวุ่นวายในโลกเมืองหลวง ไม่เอาค่ะ อยู่ตรงนี้แหละ บรรยากาศก็ดีดี หน้าตาก็แจ่มใส ถ้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้อง อันนี้เรื่องจริงเลย ชอบมากเลย เดินเลาะแคม โอ้เห็นไหม ตะวันลับฟ้าหมู่นกกาเห็นแล้ว สิ คอยจนชั่วชีวิต ตราบชั่วฟ้าดินน้องลืมไม่ลง แต่งแต่ละแรงแต่งแต่งแต่แต่ง โอ้ย เดี๋ยวเอาไปอีตูก่อนเนาะ มันงามหลายบ่ลบออกสิเป็นยัง งามโพด มันงาม ลกเอาเลย อันนี้ภูเขา โอ้เสียงรถมอเตอร์ไซค์ปีนขึ้นภูเขาแอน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 นะคะ โอ้ เห็นบอกชาวบ้านเขาไปกรีดยาง ไปหาผักหวาน อ่า ไปหาเห็ดไปหาผักหวาน อะไรสารพัดแล้ว เพราะเราไม่ซื้ออาหารการกิน อืม ยายเคยเดินไปนู่นตั้งไกลตอน ที่แข้งขายายยังดีเนาะ แต่ตอนนี้ก็ดีอยู่ แต่ก็ยังไม่อยากจะเดิน เพราะว่า อืม เราก็เดินมา มาเยอะแล้วนะ ยายก็ เดินนิดๆหน่อยๆก็พอ บ่ฮู้ว่าคุณพี่เฮ็ดอิหยังให้กิน จะเดินขึ้นไปทางนี้ ไม่มีดอกผักกาดหืน มีแต่ผักกาดไม่หืน มันอยู่ตรงไหนผักกาดหืน ไม่เอาดอก มันไม่หืนเนาะ ผักกาดหืนว่าซั่น มันบ่มีมันบ่หืน ชอบกินกับอ่อมบอนบ่ ขอให้ เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อได้มาดู วิวสวยๆงามๆเนาะ แต่ว่าฝั่งนู้นยังไม่ได้เคยไปเดี๋ยว ว่างๆจะปั่นสกูตเตอร์ไปถ่ายฝั่งนู้นมั่ง ฝั่งนี้ก็ถ่ายแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่เบื่อค่ะ ถ่ายก็ถ่ายรูปถ่ายเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ่ายเหมือนเดิม เนาะ ยายก็มาดูลาดลาวมาดู ทิวทัศน์ มาดูวิว เออมาดูบรรยากาศตอนสายๆค่ะ ทางนี้ดูรอบๆค่ะ ดูรอบๆนี่ นี่ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเด้อ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ผู้น่ารักค่ะ นะคะอย่าลืมค่ะถึงคลิปไม่ มีคนดูน้อยก็ ไม่เป็นไรค่ะขอกำลังใจค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายก่อนเด้อค่ะ